มาต่อ อี พี สองนะคะ พอดีเมื่อกี้มีสายเข้าค่ะ บทที่หก บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนะตะยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรขกาสุมุทธาภูตุงคังคาจะสัม จะสัพพมะชัยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะ คคนละตนนิสัยนิไรไสสีนะเมรุราชพลนะ ราชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนนะทนาคีปีศาจจะภูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิง สิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุระคันถก ชัยยะชัยยะ คัชคนนาตุรง สุการะภุชงสีหพยัคฆีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินาฤดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเรสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคราชลัญญาภัคเวชัยยะชัยยะวรุณยเขชัยยะชัยยะขเสสุรภูพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจาเวนะเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยราโภภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคะลังชัยยะชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตยังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชาโยอุโคสยัม โพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาธัมมคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคชัยโยโพธิมันเต <coughs> ปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคะคณามเหสีโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสัพพัมมาคณามเหสีโนชะชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโตตะโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเคสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคะลัง สุปภาตังสุหิติตัง สุขาโนสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินากตวานะระพันตันเถปทักขิเนเตอัฏฐารถาสุกิตาวิรุฬหาพุทธ สาสเน อโลคาสุกิตาโหถาสหาสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสานังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรกา มโนรถายุทธะกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหากาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเน อนากปิณ ทิกัตถะสะอาราเมตันตะระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขะเว ตถาคะตานัง อนุปาทาวา ตถาคะตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามกาสัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตังทิตาวาสาธา ตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามกาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามกาตาสัพเพสธัมมาอนันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทถเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนันตาติอะอิทัมมะโวจะภะคะวาอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปะหินันตัง อปปัตตจันตะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตันถะตันถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจะมามาตัปปังโกชัจยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหา ริมาตาปิงอโหรันตะมาทันตันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารา อนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยา มริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยนิยตัง ความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยง <coughs> วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอิอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน เอ อเปตวิญญาโน ขั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กะริงคะรังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจามริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราจัก <coughs> ตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิสุ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภเตหิ กตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุโพยโต เยเทวาอัสมิง ทาเนทะอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามาตินังสมิสมิชันตุโว สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. สิบสอง บทสวดปัตตินาคนาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาสุทิงกโรนเต ทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานาวา นาวกาจะภิกขโว สารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราพุชา เยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขายังถาตุจีรังสตังธัมโม ธัมมัทธาราจะอุ จะปุคาราสังโฆโหนตุสมะขะสมะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปา ปุเนยามะธัมเมอริยปเว ทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ วุฒิภาวายะ <coughs> สัตตานังสมิท ทางเนตุ เมธานิง มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ยี่สิบเอ็ด เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตา ไม่ใช่ บทที่สิบสาม บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ยปตาจะนิพยา โสกปตาจะนิโสคา โหนตุสัพเพปิสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเอหิ สัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบสี่ บทสวดสุมงคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะ พุทธานุภาเวนาสุทถีนิรันตารังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนาสุทถีโหนตุนิรันตารังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนาสุทถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภารปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ